กรอบแนวทางการดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า กศน.อำเภอกลุ่มโซนภูผาแดง กศน.อำเภอกลุ่มโซนภูผาแดงได้จัดทำกรอบแนวทางการดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โดยกำหนดแนวทางการดำเนินงานตามกระบวนการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ และอาชีพระยะสั้น ผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ วงจรการบริหารคุณภาพ ด้วยวิธีและขั้นตอนบันได สี่ ขั้น ดังนี้ P Plan ขั้นวางแผน บันไดขั้นที่หนึ่ง สำรวจความต้องการผ่านสื่อออนไลน์ แบบ กศตนสิบสาม วิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการและความพร้อมในการเรียนรู้ในพื้นที่เขตบริการ บันไดขั้นที่สอง สถานศึกษากำหนดหลักสูตร แบบ กศตนสิบห้า บันไดขั้นที่สาม ออกแบบใบสมัคร แบบ กศตนสิบสี่ และใบลงทะเบียน แบบ กศตนหนึ่ง โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Classroom และการประชาสัมพันธ์รับสมัครออนไลน์ บันไดขั้นที่สี่ ครูวิทยากร ขออนุมัติจัดตั้งกลุ่ม แบบ กศตนสิบหก โดยสถานศึกษาขออนุมัติและออกคำสั่ง บันไดขั้นที่ห้า ครูวิทยากร จัดกลุ่มผู้เรียนเป็นรายวิชาแต่ละหลักสูตร ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook D ดู ขั้นดำเนินการ บันไดขั้นที่หก มีการเตรียมเนื้อหากิจกรรม และออกแบบเนื้อหาการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง ครูชี้แจงวัตถุประสงค์ผ่านกลุ่มผู้เรียนออนไลน์ สอง ทดสอบก่อนเรียน Pre-test ออนไลน์ สาม เรียนรู้เนื้อหาผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Facebook และแผ่นพับ สี่ เรียนรู้ภาคทฤษฎีและปฏิบัติ บันไดขั้นที่ เจ็ด มีการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบเนื้อหา ดังนี้ หนึ่ง เรียนรู้จากคลิปวิดีโอ สอง เรียนรู้จากรูปภาพ สาม เรียนรู้จากแบบทดสอบหลังเรียน Post-Test ออนไลน์ สี่ เช็ค ขั้นตรวจสอบ บันไดขั้นที่ แปด ตรวจสอบผู้เรียนตามกลุ่มรายวิชา โดยกลุ่มผู้เรียนยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน Zoom หรือ Gmail และครูตรวจสอบชิ้นงานผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook Google Classroom A Action ขั้นการพัฒนาปรับปรุง บันไดขั้นที่ เก้า มีการประเมินโดยใช้เครื่องมือในการประเมิน ดังนี้ หนึ่ง ประเมินจากชิ้นงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ประเมินจากแบบทดสอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ประเมินความพึงพอใจแบบกศตนสิบ สี่ มอบเกียรติบัตรแบบกศตนสิบเอ็ด ห้า ครูวิทยากรสรุปผลการดำเนินงาน หก ครูวิทยากรรวบรวมเอกสารการเบิกจ่าย ครับ และนี่คือกรอบแนวทางการดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของกศน.อำเภอกลุ่มโซนภูผาแดง ขอบคุณครับ